การเปลี่ยนชื่อใน Zoom แบบถาวร เข้าไปที่แอป Zoom ครับ
ซูม แต่สองครั้งเพื่อเปิด
แล้วใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเพื่อเปิดเข้าไปนะครับ จึกจึก เมื่อเข้ามาแล้ว
Zoom Connecting จุดไข่ปลา 3จุด
นะครับ
หัวข้อ Connecting จุดไข่ปลา3จุด หัวข้อ
ถ้าเกิดใช้ 1 นิ้วจิ้มตรงซ้ายบนเขาก็จะบอกประมาณนี้ เราก็ปัดขวามาครับ ไปหาคำว่า Setting ครับ
Start the chat ไม่ให้เลือกปุ่ม Search ช่องค้นหา
ผมจะปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข Share Screen ปุ่ม State Tab bar เลือกอยู่ Meeting ปุ่ม Tab Contacts ปุ่ม Tab Setting ปุ่ม Tab 4จาก4
นะครับ ตรงคำว่า setting 4 of 4 ตรงนี้ครับ ฟังดูอีกครั้งหนึ่ง
Setting ปุ่ม Tab 4จาก4
แล้วก็ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
Setting หัวข้อ
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะบอกว่า
Setting หัวข้อ
setting หัวข้อ ใช้ 1 นิ้วปัดมาทางขวาครับ
Lee Channel 3ดาว @gmail com บัสซิเซอร์ปุ่ม
ให้เจอกับชื่อของเรานะครับ ชื่อเดิมของเรา จริงๆแล้วก็ปัดมาแค่ครั้งเดียวก็เจอแล้วฮะ เมื่อเจอชื่อเราแล้วนะครับ
Setting Lee Channel 3ดาว at
นี่ครับชื่อของเรานะครับ ก็ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
Profile Photo ปุ่ม Setting ปุ่มย้อนกลับ
เมื่อแตะเข้ามาเขาก็จะแจ้งอย่างนี้ ปัดขวามาครับ
My Profile หัวข้อ
ไปหาคำว่า display name
Profile Photo ปุ่ม เดินทาง App นั้นเมนู Display Name Lee Channel ปุ่ม
ตรงนี้ครับ display name เขาบอก Lee Channel อันนี้ Lee Channel นี่คือเป็นชื่อเดิมของผมที่อยู่ใน Zoom นะครับ ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปตรง display name ตรงนี้แหละครับ
First Name หัวข้อ
เมื่อแตะเข้าไปนะครับ เขาก็จะบอกว่า first name ลองปัดไปทางขวานะครับ
ลีช่องป้อนข้อความ
ก็จะเจอกับ
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ช่องป้อนของ first name ไม่ต้องสนใจนะครับ ปัดไปทางขวาก็จะเจอกับคำว่า
Last name หัวข้อ
last name ปัดไปอีกทีนึงก็จะเจอช่องป้อน
Channel ช่องป้อนข้อความ
อันนี้คือ
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
last name นะครับ ปัดขวาไปอีกทีนึง
Display name หัวข้อ
ตรงนี้แหละครับที่จะเอา display name แต่ก็ยังไม่ถึงช่องป้อน ปัดต่อไปทางขวาอีกทีนึงครับ
Lee Channel ช่องป้อนข้อความ
นี่ไงครับตรงช่องป้อน
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
เจอแล้วช่องป้อน display name ตรงนี้นะครับ ผมจะสรุปว่าช่องป้อนจะมีอยู่ 3 ช่อง อันแรกจะเป็น first name อันที่ 2 จะเป็น last name อันที่ 3 จะเป็น display name เราก็แตะเข้าไปตรงช่องป้อนของ display name แตะเข้าไปเลยครับ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
เขาก็บอกว่าตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด เราจะแตะลบไปทีละตัวก็ได้นะครับ หรือเราจะปัดไปทางขวาทีนึง
Clear text ปุ่ม
ตรงคำว่า
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
clear text ตรงนี้ครับ เราก็แตะจึ๊กจึ๊ก
Lee Channel
มันก็จะปึ้งลบไปหายทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องแตะลบทีละตัวนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าตรง clear list ตรงนี้นะครับ
Display name ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข หมวดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
นี่ไงครับไม่มีตัวอักษรอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
เพื่อนเราบางคนถามว่า เอ๊ะ ทำไมตั้งชื่อใหม่แล้วชื่อใหม่ก็มีแต่ชื่อเดิมมันคือ iPhone อะไรแบบนี้ใช้วิธีนี้เลยครับ เคลียร์แล้วก็จะหมดเลยฮะ ลบหมดเลยครับ ทีนี้ผมจะตั้งชื่อใหม่ของผมแล้วนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าคนหัวใส ผมจะพิมพ์แล้วนะครับ
สระอุ สระอึ คอควาย คอควาย
คอควาย
นอหนู รอรอเรือ
นอนหนูเอ้ย เดี๋ยวผมพิมพ์ผิด
ลบ รอเรือ ยอยอยักษ์ นอหนู นอหนู
คน
หอหีบ หอหีบ ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศ งองู วอแหวน วอแหวน
หัว
ไม้มอม้าไม้ม้วน ไม้ม้วน สอเสือ สอเสือ
นี่
Display name หัวข้อ Display name หัวข้อ ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข คนหัวใส หมวดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
นี่ ได้คนหัวใสมาเรียบร้อยแล้ว
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
หลังจากนั้นผมปัดไปทางซ้ายนะครับ
Last name หัวข้อ Save ปุ่ม
หรือใช้1นิ้วจิ้มตรงซ้ายบนก็ได้ครับ
Last name หัวข้อ
ให้เจอคำว่า last name แล้วก็ปัดขวาปัดซ้ายนะครับ ผมขอโทษนะพูดผิดพูดถูก เมื่อเจอ
Last name หัวข้อ
last name นะครับ ก็ปัดซ้าย
Save ปุ่ม
ตรงคำว่า save ใช้1นิ้วเคาะ2ครั้ง จึกจึก
Save In progress.
แค่นี้แหละครับ ซึ่งขั้นตอนการตั้งชื่อแบบถาวรดังกล่าวนี้นะครับ ใช้ได้ในกรณีที่เรา sign in แอป Zoom ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในขณะที่เราเข้าไปตั้งค่านะครับ เราก็ไม่ได้อยู่ในห้องของ Zoom หรือว่าไม่ได้เปิดใช้ Zoom นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ หากไปตั้งค่าดูแล้วพบปัญหายังไง หรือมีข้อเสนอแนะ หรืออยากจะร่วมพูดคุยกับผมแล้วก็ทีมงานก็สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ